สวัสดีครับ ผมเซลล์ต่อนะครับผม วันนี้ผมจะแนะนำโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่หาฟรีดาวน์นะครับผมเริ่มต้นคันนี้ให้เลยนะครับผมคันนี้ L5018SP นะครับผม ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์โปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับผมใช้ฟรีๆไปเลยครับผม เริ่มต้นผ่อนอีกทีหนึ่งเดือนมกราปี 68 นะครับผมเริ่มต้นได้เลยครับผม คันนี้ราคาเขาจะอยู่ที่ 800,000 กว่าบาทนะครับผมรวมอุปกรณ์นะครับ มีตัวรถ มีด้านหน้านะครับ แล้วก็ชุดผานไถแล้วก็โรตารี่นะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นนะครับ ผ่อนสูงสุด 8 ปีนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับผม 50 แรงครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ หาฟรีดาวน์ครับผม นี่เลยครับผมรุ่นนี้มีให้เลือกเยอะเนอะครับไปถึงนู่นเลยครับผมนี่สองฝั่งนะครับ L50 มีรถพร้อมส่งนะครับ เรื่องของค่างวดนะครับ ค่างวดสำหรับรุ่นนี้ถ้าผ่อน 8 ปีฟรีดาวน์ครับผมเขาจะมีงวดเล็กงวดน้อยด้วยนะครับ งวดรายเดือนเดือนละ 2,000 บาทต่างหากนะครับผมแล้วก็งวดใหญ่เขาจะอยู่ 140,000 กว่าบาทนะครับผ่อน 8 ปีครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับ สำหรับรุ่นนี้ L50 นะครับผม อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็น L40 นะครับ L40 เขาจะอยู่ด้านนู้นนะครับผม L40 นะครับผมจัดโปรฟรีดาวน์ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ผ่อนสูงสุด 8 ปีเหมือนกันครับโปรโมชั่นซื้อปีนี้ผ่อนปีหน้าครับผมได้เหมือนกันนะครับผม เรื่องของค่างวดนะครับ จะผ่อนแบบเดียวกันเลยนะครับผมผ่อน รายปีมีงวดย่อยครับผมครับผม ตัวนี้งวดย่อย 2,000 เหมือนกันครับผม ส่วนงวดปีจะอยู่ 110,000 กว่าบาทนะครับ ผ่อน 8 ปีนะครับ อุปกรณ์ 3 ชิ้นเหมือนกันครับ มีตัวรถนะครับ ชุดดันหน้าแล้วก็ผานไถแล้วก็โรตารี่นะครับ อุปกรณ์ครบพร้อมใช้งานนะครับ ผมสำหรับรุ่นนี้ครับผม ฟรีดาวน์นะครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นรุ่น 32 แรงนะครับ น่าจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ 32 แรงเขาจะไม่มีกระจังหน้านะครับ ชุดฐานหน้าเขาจะเล็กหน่อย ยางหน้ายางหลังเขาก็จะเล็กกว่า 40 แรงหน่อยหนึ่งนะครับผม ตัวนี้ก็ผ่อน 8 ปีนะครับผมฟรีดาวน์เหมือนกันนะครับผมตัว 32 แรงนะ ค่างวดงวดย่อยเขาก็เหมือนเดิมครับ 2,000 ครับ งวดใหญ่จะอยู่ 90,000 กว่าบาทนะ ตัวนี้ก็ลดต้นทุนลงมาหน่อยครับผมถ้าสนใจตัว 32 แรงนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวอย่างมือ 2 ให้ดูก่อนนะครับ มือหนึ่งอีกน่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างมือ 2 ให้นะครับ อันนี้รถมือ 2 นะนี่ รูปภาพเขาจะประมาณนี้นะครับ อันนี้มือสองครับผมยังเงาเงาเลี่ยมๆอยู่เลยนะครับผม นี่ครับผมนี่ขนาดเขาจะประมาณนี้ครับผมสำหรับมือหนึ่งเขาจะทำฟรีดาวน์ให้นะครับผมนี่เลย หรือลูกค้าท่านใดสนใจมือสองก็ลองทักเข้ามาได้นะครับมือสองก็มี รถพร้อมส่งเหมือนกันนะครับผม ครับคูโบต้าบ้านดุงนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาทักเข้ามาถามผมได้นะครับ ยินดีให้บริการแล้วก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผมออกรถไม่ยุ่งยากครับ ผมแนะนำให้ได้ครับผม ฝั่งนี้ L40 นะครับ L40 อันนี้ก็จองแล้วครับเรียบร้อยนะครับ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ จองแล้วเรียบร้อย จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับผม หรือลูกค้าไม่อยากมีงวดย่อยนะครับผมแนะนำได้นะครับหนึ่งจะมีโปรโมชั่นอีกแบบหนึ่งคือ ลูกค้าท่านใดที่ทำเกี่ยวกับไร่มันกับไร่อ้อยนะครับผมประมาณ 10 ไร่ขึ้นไปอะไรประมาณนี้ครับผมมีใบเสร็จรับรอง การขายอ้อยขายมันอะไรประมาณนี้ครับ สามารถผ่อนรายปีได้เลยนะครับ ไม่มีงวดย่อยครับผม งวดย่อยกับงวดใหญ่รวมกันแล้วก็ผ่อนทีเดียวได้เลยครับ ทุก ๆ ปีได้เลยครับผม อันนี้ก็ง่ายเหมือนกันครับ ผมสามารถทำได้ครับผม รายละเอียดไม่ยุ่งยากครับผมสอบถามเซลล์ต่อได้ยินดีให้คำปรึกษาแน่นอนครับผม ออกรถไม่ยุ่งยากครับผมปรึกษาเซลล์ต่อครับผม ก่อนจบคลิปนะครับ เดี๋ยวผมฝากเบอร์โทรอีกรอบหนึ่งนะครับ เบอร์โทร 0610231166 นะครับ หรือ ID Line 0903309708 นะครับ เซลล์ต่อคูโบต้าบ้านดุงนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ